โยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น ซี นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมา review เป็น Hero Station นะครับผม Defender เวอร์ชันที่ สาม นะครับ ซึ่งเวอร์ชันหนึ่งก็ไม่เคย review <laughs> ต้องบอกว่าชุด Defender ชุดที่ สาม อาจจะค่อนข้างที่ว่าจะแตกต่างกับชุดแรกกับชุดที่ สอง นะครับผม หนึ่ง เลยก็คือขนาดกล่อง สอง เลยก็คือจำนวนตัวเนาะอืมอันนี้จะสตาร์ทที่ สิบหกบวกหนึ่งนะครับผม ก็คือทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวเลยนะครับผมยกบล็อกอันนี้ ส่วนพวก Defender ชุด หนึ่ง ชุด สอง จะสตาร์ทที่ สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็จะคือจะไม่รวม Secret นะนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับผม กล่องค่อนข้างที่ว่าจะแตกต่างเลยเนาะใช่ไหมเออ สูงมากแล้วก็สวยสีสันแบบว่าจัดเต็มจัดนะครับผมเนี่ยคือบอกรายละเอียดทุกอย่างจบในหน้ากล่องเลยเนาะทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับผมเป็น hero เนี่ย มันอาจจะสะท้อนสะท้อนหน่อยเนาะหรือว่าผมแกะอันนี้ก่อนดีอ่ะเดี๋ยวผมแกะซีลก่อนดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆอ่ะไปแกะมาเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นตัวธรรมดาใช่ไหมอ่ะแล้วก็จะเป็นอ่า secret ทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมอืมอันนี้จะไม่มีแบบว่าเป็น secret ธรรมดาเนาะก็คือจะเป็น secret เลยมันจะแตกต่างกับพวก Transformer นะครับผมถ้าเป็น Transformer ก็คือมันจะมี secret สองตัวแล้วก็จะเป็นซูเปอร์อีก สอง ตัวเนาะนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็น secret เลยเนาะนะครับสามตัว secret สามตัวเนาะแล้วก็อันนี้คือ last one นะครับผมคือได้ทุกบล็อกแน่นอนนะครับส่วนอันนี้จะพิเศษมากๆเนาะชุดหนึ่งชุดสองไม่มีชุด Transformer อะไรก็ไม่เคยมีนะครับผมมาอันนี้เลยกล่องเดียวเปิดหัวเลยนะครับผมก็คือ จะเรียกว่าเป็นซูเปอร์ได้ไหมมันไม่ใช่นะครับผมมันต้องเรียกว่าเป็นลอตเตอรี่มากกว่าเนาะเพราะว่า พอเราได้ปุ๊บมันก็จะมาเป็นแผ่นการ์ดเนาะแล้วเราก็ต้องสแกนเพื่อที่ว่าจะแลกมานะครับผมต้องแลกผ่าน WeChat นะครับ ก็นี่หน้ากล่องเป็นอย่างนี้เลยสวยนะนะครับผมนี่แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น hero ต่างๆกล่องบินด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาไล่ตัวละครกันดีกว่านะครับผมตัวละครเนาะ ก็ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นสังเกตอะไรแปลกๆไหมอุลตร้าแมนโคตรเยอะเพื่อนๆลองมาก็จะเป็นไรเดอร์เนาะส่วนอันนี้น่าน้อยใจมากมาแค่สามตัวเองเนาะไม่รวม secret นะ <laughs> โอ้คนน่าสงสารนะทำไมเขาไม่แจกจ่ายให้มันเท่าๆกันเนาะอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผมอืมแล้วก็อันนี้จะเป็นอุลตร้าแมนแซดนะครับอันนี้เป็นอุลตร้าแมนซีโร่เนาะอันนี้จะเป็นดาร์คทริกเกอร์นะครับผมอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Eternity Golden Clear นะครับผมกัสฟ a ลคอนนะครับผมยูโรเดอร์นะครับผมจีนเบิร์ด Clear Color นะครับผมเป็นสีใสเนาะยอมมาก kamenrider กอชานะครับผม kamenrider บวรัตนะครับ kamenrider เขตนะครับผม kamenrider ดับเบิลแต่ว่าเป็นร่างฮีททิกเกอร์นะครับโกเดสนะครับผมเซนไคเซอร์นะครับผมเซนไคเลสเนาะเซนไคจูโอนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นสาม secret นะครับผมตัวแรกก็จะเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Eternity แต่ว่าเป็นร่าง Golden นะครับผมเป็นสีทองเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น kamenrider ก็อตชาร์ดเดเบกซึ่งจะแตกต่างกับ secret หลายๆตัวที่ผ่านมาของชุด Defender นะถ้า Defender ที่ผ่านมาก็คือเป็นสีทองหมดเลยส่วนนี้จะเป็นสีตามในเรื่องเลยซึ่งอยากได้มากๆๆๆๆนะครับผมแล้วก็อันนี้คือ อ่าทูไคเซอร์นะครับ แล้วก็อันนี้คือ last one นะครับ คือได้ทุกกล่องแน่นอนเนาะ ก็จะเป็น อุลตร้าแมนซาก้านะครับผม เป็นลอตเตอรี่เนาะ นี่นี่มันจะเป็นการ์ดอย่างนี้นะครับผม เพื่อที่จะไปสแกนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนแซดนะครับผม อันนี้ขนาดน่าจะเท่ากาแล็กซี่เนาะนะครับผม ด้านข้างนะครับผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ เป็นภาษาจีนนะครับผม แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนาะก็เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็โล้นๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แกะขึ้นมาใช่ไหมเพื่อนๆนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม มันจะอารมณ์เหมือนแบบว่าเจาะให้เราเจาะเข้าไปเนาะ แล้วก็จะเป็นซองนะครับผม คือจะไม่ได้เป็นกล่องเหมือนชุดหนึ่งชุดสองที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเรามาจุ่มเล่นกันดีกว่า แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ secret กันไหมนะเพื่อนๆ จุ๊บ ก็จะเป็นซองอย่างนี้ ครับผมมันก็จะเป็นซองอย่างนี้ แต่ว่าซองก็ดูดีดีนะนะครับผม มันก็จะไม่มีกล่องเลยก็จะเป็นซองนี้ มาได้ตัวอะไรกัน จึ๊บ อุลตร้าแมนแซดนะครับผมกัดหยับซะด้วย <laughs> เซนไคเลสนะครับยูโรเดอร์นะครับเซนไคจูโอนะครับอุลตร้าแมนทิกเกอร์นะครับผมดาร์คทิกเกอร์นะครับผมซีโร่นะครับผมอุลตร้าแมนทิกเกอร์อิเทอร์นิตี้โกลเด้นเคียนะครับ kamenrider วอลราดนะครับผม kamenrider กอชานะครับผม kamenrider ดับเบิลนะครับกัสฟอลคอนเซนไคเซอร์นะครับจีนบอทนะครับผมโกแดดนะครับไรเดอร์ decade นะครับผมอุลตร้าแมนซาก้านะครับผมสรุปแอแออดได้ secret นะครับผม แล้วก็อดได้ลอตเตอรี่ด้วย เออ อดได้ทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับผมก็นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากน้อยไปมากแล้วกัน ก็ sentai ก่อนนะครับผม ซีรีส์ที่น่าสงสารที่สุดใน Defender นะครับ ได้สามตัว <laughs> ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าเซนไคเรสนะครับผม ซึ่งจะเป็นตัวสีใสนะ แต่ว่าอันนี้คือจะไม่ได้แบบว่าใสไปเลยนะครับผม คือเขาจะมีการถมสีทึบไปด้วยเนาะ แบบว่ามีทั้งสีใสด้วย แล้วก็มีสีถมทึบไปด้วย มันเลยดูแบบว่ามีมิติเนาะ ดูสวยดีนะครับผม ถ้าแบบว่าเป็นใสไปเลยอ่ะ เออ มันก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ นี่ส่วน detail ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยตรงข้างบนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่มันจะเป็นเลข สี่สิบห้า นะครับผม เป็นอาวุธที่ได้เนาะ ก็จะเป็นปืนเอาไว้สำหรับแปลงร่างนะครับผม กับเอาไว้ใช้ skill เนาะ นี่เป็นสีใสเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นร่องๆๆอย่างนี้ <laughs> พวกจุดขยับอะไรผมอาจจะไม่ได้แบบว่าขยับให้ดูเนาะ เซนไคเจอร์นะครับผม นี่เป็นโทนสีขาวแล้วก็เป็นสีรุ้งเนาะ เออ ตัวนี้ผมว่าสีสวยดีนะนะครับผม คือจะเหมือนกับไอเซนไคเรสเลยนี่นะครับผม ต่างกันแค่สีก็ย้อม <laughs> มันน่าแบบว่าจะย้อมง่ายแหละเออประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยแบบว่า เพราะว่าจริงๆอ่ะผมว่าไอ้พวกจุดเด่นของ Defender มันอาจจะแบบว่าเรื่องการย้อมนะครับย้อมไปย้อมมาเนาะตั้งแต่ Transformer แล้ว ก็นี่นะครับผมเป็นปืนของเขาเนาะก็คือเหมือนกับอันเมื่อกี้แหละแต่ว่าเป็นสีแดงเข้มนะครับไม่ได้เป็นสีใสนะ ประมาณนี้รายละเอียด detail อะไรคือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่อไปนี่แหละน่าจะเป็นทีเด็ดของ sentai ครับผมเซนไคจูโอนะครับเออตัวนี้สวยดีนะแต่ว่าแปลงร่างเป็นแบบเอ่อหุ่นยนต์ไม่ได้นะครับผมคือเป็นหุ่นยนต์แบบว่าเป็นเวอร์ชันไดโนเสาร์นะครับ อันนี้ไดโนเสาร์หรือก็อดซิลล่า <laughs> มันก็อดซิลล่ามากกว่าเนาะแต่ว่า detail อ่ะทำดีมากนะถึงตัวจะเล็กนะครับผมนี่สวยมากนะครับ มีปืนด้วยปังปังปังปากนี้อ้าได้นะเพื่อนนี่อ้าได้นะครับ แต่ว่าจุดขยับมันก็จะติดติดหน่อยนะครับตัวนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบว่าแท่งเดียวเลยเนาะแล้วก็มีเป็นต่อนี่เข้าไปนะครับแค่นั้นเลย ข้างล่างก็จะโล่งๆเนาะ ตัวขยับจะติดติดหน่อยนะครับ ส่วนขาก็จะฟรีนิดนึงนะครับผม ขาเนี่ยขยับได้เยอะเนาะ แต่ว่าทรงการยืนของไดโนเสาร์มันก็ต้องแบบเป็นประมาณนี้เนาะมันจะต้องงอนิดนึงนะครับผมมันจะแบบว่าไปยืนตรงมันก็จะดูแปลกๆนะครับ ส่วนหางก็จะเป็นแบบสว่านอย่างนี้เลยจริงๆอ่ะถ้าสว่านนี้ทำเป็นข้อต่อได้อ่ะปึ๊ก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 อะผมว่าน่าจะโอเคเนาะอันนี้แบบว่ามันเป็นแท่งนี้เลยนะครับอย่างน้อยทำสักสองข้อต่อก็ยังยังโอเคอ่ะเนาะอันนี้มันเป็นแข็งๆเลยนะครับ ต่อไปก็เอาเป็นเหล่าไรเดอร์แล้วกันนะครับผมเอาเป็นตัวนี้ก่อนเลย Kamen Rider Decade ที่ว่าย้อมมาจากชุดที่หนึ่งนะครับย้อมแบบว่าเป็นสีใสไปเลยแล้วก็มีแค่สีขาวตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นสีทึบเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าย้อมเป็นสีใสทั้งตัวเลยมันก็จะดูไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะครับดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเพื่อนๆดูแบบว่าเออคือเห็นก็รู้ว่าเป็น Decade แหละแต่ว่ารายละเอียด detail อะไรคือมันไม่รู้เรื่องส่วนของที่ได้มาก็จะเป็นดาบนะครับผมซึ่งจะไม่มีปืนเนาะเป็นดาบอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นสีใสเลย ดูไม่รู้เรื่องอะ <laughs> แต่พูดถึงอะว่าโทนสีอะเออมันสวยเนาะเพราะว่ามันจะเหลือบมุกนิดนึงนะครับผมอยากให้มันระบายสีทึบเข้าไปหน่อยนะครับมันจะได้ดูให้มันดูดีกว่านี้มันจะดูดีกว่านี้แน่นอนนะครับต่อไปนะครับผมเป็น Kamen Rider Double เนาะ นี่ตัวนี้ก็ถือว่ายังดูโอเคนะโอเคกว่าตัว Decade นะครับผม ถึงมันจะเป็นสีใสเลยแต่ว่ามันก็ยังแยกส่วนนะครับด้วยความที่มันแยกส่วนนี่แหละมันเลยแบบว่าเออดูสวยนะครับ แล้วก็ตรงหน้าอกอ่ะคือเขาก็เอ่อ paint ใหม่เนาะเป็นสัญลักษณ์ของตัวนั้นๆของร่าง Heat ก็เป็น Heat ของ Trigger ก็เป็นของ Trigger นะครับผมอืม อันนี้ก็ย้อมมาจากตัวแรกแหละนะครับผม <laughs> เนาะเพราะว่าเนี่ยมันยังมีแบบว่าเป็นจุดที่เอาไว้ใส่ผ้าคลุมอยู่เลยนะครับอืมมันย้อมมาจากตัวแรกผมพอเข้าใจแหละว่าทำไมเขาถึงเปิดหัวมาเป็น double ตั้งแต่ชุดแรกนะครับผมเพราะมันย้อมง่ายเนาะ อู้คิดการไกลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเสียดายมากที่ว่าตัวนี้ไม่ได้อาวุธมานะครับผม อืม เสียดาย จริงๆอ่ะน่าจะให้ปืนมาหน่อยนะครับ อันนี้มาก็มาเป็นอย่างนี้เลย อุตส่าห์ทำมือจับมา แต่ว่าไม่มีอาวุธ เสียดาย อุ้ยแขนหลุด แล้วก็ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Kamen Rider World นะครับผม อ่า ตัวนี้ยังถือว่าดูโอเคนะ นะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันมีเป็นระบายสีทึบเข้าไปเนาะ แต่ส่วนตรงอื่นมันก็จะโล้นๆเลย เนี่ยจริงๆอ่ะ อีกแค่นิดหน่อยเองอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาแบบว่าระบายเข้าไปสักนิดนะ ผมว่ามันจะ perfect กว่านี้มากๆนะครับผม นี่ ซึ่งไรเดอร์ของชุดนี้ผมรู้สึกสีใสเยอะมากนะครับ มีรายละเอียด detail นะจริงๆอ่ะ แต่ว่าตัวนี้จะได้อาวุธมานะครับผม นี่ ซึ่งผมงงมากว่าทำไมรุ่น Galaxy ถึงไม่ได้อาวุธเนาะ <laughs> แต่ตัวเล็กดันให้อาวุธมา ซึ่งมันสำคัญอ่ะ มันเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของเขาอ่ะ ในในร่างแรกอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เอ้ย ตัวนี้ดูดีอยู่ สีมันก็สวยอ่ะ มันก็มีกากเพชรอยู่ข้างในด้วย มันไม่ได้แบบว่าเป็นม่วงธรรมดานะครับ ต่อไปเราเอาเป็นโกรัสก่อนแล้วกันนะครับผม เราจะอดเปรี้ยวไปกินหวานนะ เพราะว่าก็ชาร์จสวยสุดในไรเดอร์แล้ว นี่ จริงๆอ่ะรายละเอียด detail ของรถอ่ะไม่ได้ขี้เหร่นะเพื่อนๆ คือสวยนะครับ นี่คมมากนะครับ ดัสเนาะ ด้านนี้ก็จะโกรดัสนะครับ สวยเลยอ่ะ ผมว่านะครับ เป็นรถจิ๋วที่ดูดีมาก แต่ว่าขาตั้งอ่ะมันหุบเข้าหุบออกไม่ได้เนาะ <laughs> มันก็จะเป็นทรงนี้ตลอดนะครับผม มันเอาไว้ขับเล่นได้นะ บึ้นบึ้นบึ้นเนี่ย <laughs> ดีดีรายละเอียดดี รายละเอียดสวยดีนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นทีเด็ดนะครับผม เป็น Kamen Rider Gotchard นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำโคตรสวยนะครับผม เนี่ยผมชอบลายไฟมาก คือสวยจัดนะครับ แล้วก็เข็มขัดรายละเอียด detail ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เป็นตัวเล็กนะครับ สวยเลยอะตัวนี้ผมว่าสวยเลยนะ ละเอียด detail ทำดีจัดนะครับ ดูอะตามันก็จะแบบว่าเป็นสีส้มแบบ metallic อะแนวๆนั้นนะครับ มันเลยแบบว่าดูสะท้อนสะท้อนดูสวยดีนะครับ จริงๆอะผมอยากได้เอ่อ secret ของ Gotchard มากเลยเนาะเออ ผมว่าตัวนั้นน่าจะสวยเลยแหละ แต่เสียดายที่เปิดไม่ได้ เดี๋ยวไว้ดูก่อนว่าจะไปตามหาทีหลังไหมนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าตามหาเดี๋ยวผมจะเอามา review ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ชอบสุดในไรเดอร์แหละตัวนี้นะครับ ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าชอบสุดในซีรีส์ของไรเดอร์นะ หมายถึงว่าในชุดของ Defender ชุดนี้ชอบตัวนี้สุดแล้ว <laughs> แล้วก็เขาก็จะได้เป็นอาวุธมานะครับผมเป็นปืนเนาะนี่นะครับ รายละเอียด detail ก็ทำโอเคนะ ปัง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 ใส่ปืนให้หน่อยดิ มันจะได้ดูดูดีขึ้นมาหน่อยนี่โคตรเท่อะนะครับ ต่อไปเอาเป็นชุดที่แบบเยอะที่สุดเลย ซึ่งผมไม่ได้อยากได้เลย <laughs> ผมไม่ได้แฟนอุลตร้าแมนเนาะ ก็เอาเป็นหุ่นยนต์ยูก่อนนะครับผม เป็นหุ่นยนต์ย้อมจากชุดที่สองนะครับผมตัวนี้ย้อมจากชุดที่สองเนาะ เป็นสีแบบว่าลายทหารนะครับ ส่วนจุดขยับมันก็จะเหมือนชุดสองเลยแข็งๆนี่เป็นแท่งเดียวอย่างนี้เลยนะครับ ดูไม่ค่อยมีอะไรอะตัวนี้หุ่นยนต์ยูนะ นี่เล่นท่ายากซะด้วย แต่ว่าเอ่อสีตรงหุ่นอะผมว่ามันดูสวยดีนะ มันเหมือนแบบว่าเป็นเม็ดทรายนะครับผมนี่ มันจะดูเหมือนเป็นเม็ดทราย เออ ดูดีดูดี ก็ก็ดูสวยกว่าตัวแรกอะ <laughs> คือย้อมสวยดีนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเครื่องบิน Falcon นะครับ ตัวนี้จะได้ฐานมาเนาะนะครับผม นี่ให้ดู ดีเลย detail นะครับผม เป็นเครื่องบินเนาะจากครับ เอ่อ จากเรื่องอุลตร้าแมนนะครับผม รายละเอียดตรงนี้ก็ดูดีนะ ผมว่า <laughs> ผมชอบตรง blokees ที่ว่าจุดเล็กๆอะเขาทำโอเคนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เหมือนจะว่าจะมีทีเด็ดด้วยนะเพื่อนๆ คือสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมแปลงให้ดู นี่ชักมือขึ้นมา ชักมือขึ้นมา แล้วก็หักตรงนี้เป็นขานะครับ แล้วก็งอตรงนี้หน่อย ตื้อนโคตรจี้อะตลกที่เมงเลย <laughs> เออเนี่ยมันมันแปลงร่างได้อะมันก็ดูน่ารักดีนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันทำอะไรได้นะในเรื่องนะครับ ผมไม่ได้ดูอุลตร้าแมน <laughs> แต่รู้ว่ามันแปลงร่างได้กัน เดี๋ยวลองยืนนี้ยืนได้ไหม เอ้ยยืนได้ด้วยเพื่อนๆ <laughs> ต่อไปนะครับผมเป็นจีนเบิร์ดนะครับผม อันนี้ก็มาตั้งแต่ชุดแรกเนาะ แล้วก็อันนี้มาเป็นย้อมสีแบบว่าเป็นคริสตัลไนท์นะครับผม <laughs> รายละเอียด detail นะครับ โอเคนะ ก็สวยดี มันมันจะไม่สวยได้ไง มันก็เหมือนอันแรกแหละ <laughs> มันแค่เปลี่ยนเป็นสี clear นะครับ รายละเอียด detail นะครับ เดี๋ยวไว้ผมหาชุดแรกมา review ให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผม ตัวนี้ทำค่อนข้างที่ว่าจะโอเคเลยนะ สวยดีนะครับผม สีสวยมากนะครับอุลตร้าแมนทริกเกอร์ อันนี้เหมือนจะได้อาวุธมาด้วยนะนะครับ อาวุธเป็นอันนี้นี่เป็นดาบนะครับผม เป็นดาบเป็นสีใสเนาะ นี่นะครับ เนี่ยขนาดอุลตร้าแมนยังได้อาวุธครบเกือบทุกตัวเพื่อน <laughs> แต่ทำไมดับเบิลถึงไม่ได้ ไม่เข้าใจกัน ตัวนี้ก็ถือว่าสวยดีนะในอุลตร้าแมนนะครับ ต่อไปเอาเป็นอุลตร้าแมนเซตนะครับผม อืม ตัวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับอุลตร้าแมนเซตนี่รายละเอียด detail สวยดี ตัวนี้จะได้อาวุธมาเหมือนกันนะครับผม นี่ เป็นอันนี้นะครับ อันนี้เป็นอาวุธหรือที่แปลงร่างนะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ดูอุลตร้าแมนไงผมเลยไม่ดู นี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยดีนะ อ้าว ตัวหลุดเฉย แล้วก็ต่อไปเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์โกลนะครับผม เป็นสีแบบว่าเหลือง เหลืองทองนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดกากเพชรเหมือนสีใสตัวอื่นนะครับผม แต่ว่าผมว่าตัวนี้ก็สีสวยดีนะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นไอ้ชุดที่สองอะที่ว่ามันเป็นอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับผม ตัวนั้นสีแบบว่าจะตุ่นมากเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้สีออกค่อนข้างที่ว่าจะสวยกว่าตัวนั้นเยอะนะครับผม อืม เดี๋ยวผมหยิบให้ดูดีกว่า <laughs> นี่นะครับผมเนี่ยเป็นชุดที่สองเนาะสีมันจะออกตุ่นๆนะครับผมตัวนี้สีสวยกว่าเยอะเลยเนาะนะครับ อันนี้จากชุดที่สองเนาะ เออแล้วก็ทำไมถึงพวก Defender ชุดสามมันถึงมีรูอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ ทำไมกันนะ เออเออทำไมกันนะ เออมีทุกตัวเลยเพื่อนๆทำไมอ่ะแล้วก็ตัวนี้จะได้มาเป็นอันนี้นะครับผมเป็นสนับมือนะครับผมเป็นสนับมือมีดเป็นสนับดาบ <laughs> เอออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปอีก เออ เป็นสีเคลียร์ทองที่ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ อุลตร้าแมนได้อาวุธครบเกือบทุกตัวเพื่อนๆต่อไปเป็นอุลตร้าแมนซีโร่นะครับผมเออตัวนี้แบบว่าได้ผ้าคลุมยางมานะครับ แต่ว่าทำไมถึงไม่มีไม้คทาก็ไม่รู้ <laughs> รายละเอียด detail โอเคนะแต่ว่าตัวนี้พอใส่ผ้าคลุมเราจะขยับอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับมันจะแบบว่าติดติดติดตรงผ้าคลุมอะแต่ว่ามันก็เป็นยางนะอืม ก็เป็นยางแข็งๆนะครับคือถอดได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเออจะใส่ จำเป็นต้องใส่ตลอดอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าเออเอาตัวมาจากชุดเก่าๆแล้วก็แถมผ้าคลุมไปก็กลายเป็นตัวใหม่ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้เล่นง่ายอ่ะเล่นง่ายมากอย่างนี้เล่นง่ายมาก แต่ดูดีนะใส่ผ้าคลุม ดูมีอะไร แล้วก็ต่อไปเป็นอุลตร้าแมนดาร์คทิกเกอร์นะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้สวยจัดนะครับนี่สวยมากตัวนี้สวยจริงนะครับดาร์คทิกเกอร์ รายละเอียด detail คือดีมากเลยอ่ะผมชอบมาก มันแบบว่าไม่ได้เป็นแบบเอ่อเทาแบบ ซื่อบื้อซื่อบื้อนะ <laughs> มันแบบว่าเป็นเทาเทาเงินเงินนะครับผมดูสวยเลยอะนะครับเหลือบๆเวลๆเหมือน metallic เหมือนเหล็กเลย นะครับ แล้วก็จะมีตัดแบบว่าเป็นสีทองเนาะ นะครับผม แขนสองข้างก็ไม่เหมือนกันนะครับเหมือนในเรื่อง หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่เคยดูด้วย ผมชอบตรงจะงอยข้างหลังมากเลยผมแบบว่าชอบอะไรแบบว่าดู dark dark นะมันดูดูดีมันดูมีอะไรนะครับผม ไปเรื่อยอันนี้ก็เป็น last one นะครับผมอุลตร้าแมนซาก้านะครับซึ่งออกมาแล้วในชุดที่สองเนาะแต่ว่านั้นมันจะเป็นแบบว่าสีม่วงเป็นสีเหมือนในเรื่องนะครับผมอันนี้มันก็จะเป็นสีรุ้งเลยนะครับเอามาย้อมเนาะ <laughs> แต่มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะนะครับผม ตัวนี้เท่ดีนะ แล้วก็ชอบตรงตรงข้อแขนเขามากเลยคือเขามีการแบบว่า เออไล่เฉดด้วยนะเออมันเป็นสีใสแล้วเขาก็แบบว่าไล่เฉดสีนะครับผม ดูดีตัวดีตัวนี้เป็น last one ที่ดูดีมากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของผมกันดีกว่านะครับ อย่างแรกต้องบอกเลยว่าชุดนี้ได้มาแบบว่าคุ้มมากนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบกล่องเนาะเออให้เป็นเหมือนแบบแนวลอตเตอรี่นะครับผมก็ เล่นสนุกดีนะเออผมว่าถึงมันจะแบบว่าไม่มีกล่องให้เราเก็บอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็สนุกดีนะครับแบบเราได้สุ่มเราได้ลุ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวละครมันก็ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะจุใจมากๆนะครับผมถึง ซีรีส์มันจะเกลี่ยแบบ ได้ไม่เท่าเทียมกันเท่าไหร่นะครับ <laughs> แบบว่า sentai น่าน้อยใจมากได้แค่สามตัวอุลตร้าแมนเป็นเบื่อเลยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เรื่องรายละเอียด detail นะต้องบอกว่าแต่ละตัวก็ถือว่าทำโอเคนะครับผมก็จะมีติดบางตัวที่ว่าพวกสีเคลียร์ใสเขาไม่ได้ระบายสีทึบเข้ามาเสริมนะครับผมเช่น Kamen Rider Decade เอออะไรอย่างงี้นะครับผมก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับส่วนเรื่องจุดขยับอะไรพวกนี้มันก็เป็นมาตรฐานของชุด Defender แล้วเนาะถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผมยกเว้นพวกตัวหุ่นยนต์เนาะที่ว่ามันจะติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหุ่นยนต์ไงมันตัวใหญ่แลกมาด้วยความจัดเต็มนะครับผมแล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะไออ่าฟอลคอนนะครับผมที่ว่าสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้เอออันนี้ก็ดูดูดีนะดูดูน่ารักดีนะครับผมสามารถแปลงร่างได้ด้วยทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะก็บอกว่ามีหลายตัวเหมือนกันที่ว่าย้อมมานะครับผมแม้กระทั่ง last one ที่ว่าย้อมมาจากชุดที่สองนะครับผมจริงๆมันก็อาจจะเป็นจุดเด่นของชุด Defender เนาะ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่ Transformer แล้วเพื่อนๆคือเขาย้อมแบบเอาตัวเดิมมาย้อมเปลี่ยนสีเอาตัวเดิมมาย้อมเปลี่ยนสีแบบว่าเยอะมากนะครับผมเซนไคเจอร์ก็ย้อมกันเองนะครับผมในชุดนี้ <laughs> คือสรุปไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆคือมันมันเยอะจริงนะแต่ว่ามันดูแบบว่าไม่ค่อยหลากหลายมันดูแบบว่าซ้ำไปซ้ำมานะครับผมมันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาเนาะก็คือผมอยากจะให้แบบว่ามันดูหลากหลายมากกว่านี้นะครับ ประมาณนั้นอันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะแต่มันก็อาจจะแบบว่าทำมา เพื่อให้เด็กเล่นซะมากกว่านะครับผมเออ ลูกเล็กเด็กแดงแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าเป็น baby baby ทารกมาเล่นนะ <laughs> กลืนติดคอตายนะเพื่อนๆต้องระวังนะ ก็เป็นเด็กที่ว่าระดับหนึ่งเนาะคือมันจะออกแนวแบบเหมือนเล่น lego เหมือนเด็กเล่น lego นะครับผมคือคนมีครอบครัวนี่น่าจะเล่นกับลูกสนุกเหมือนกันนะครับในชุด Defender เนาะแล้วราคามันแบบว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยแพงมาสิ่งที่มันได้มาก็ถือว่าคุ้มค่านะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง เอ็น ซี นะครับผม อี พี หน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เอ็น ซี มาแล้ว
I love and be the I the dream.